ครับวันนี้นะเราจะมารับเหรียญนะครับผมเอาสามร้อยนะครับ
ค่ะวันนี้เราจะ
ผมผมเอาเหรียญสิบนะคะสิบ
ส่วน ส่วนเราเอาเหรียญสอง
สองก็ได้
เหรียญสองบาท
ใช่ครับ
นี่ชอบสีทอง
สิบยี่สิบสามสิบ
แล้วเราจะเอาเงินทั้งหมดไปทำอะไรครับวันนี้
ไปทำบุญครับจะจะทำคลิป
ที่ไหนครับ
วัด
ครับ
ไป
ที่ไหนลูก
วัดหลวงพ่อโต
จะ เดี๋ยวเราจะเอาจักรยานสีฟ้าๆเอาไปให้น้องคลิป
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เขาเด็กๆอยู่แค่แค่สองขวบกว่าเองแค่สามขวบละส่วนผมก็เนี่ยผมเก็บ
สิบ
ที่ได้สามสิบละ
ยี่สิบ สามสิบ
สี่สิบ
สี่สิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หกสิบเอาเต็มเนี่ยเต็มได้หกสิบเท่าไหร่ดูนะ
หกสิบ เจ็ดสิบ
แต้มไม่ใช่แต้มเหรียญห้าบาทนะลูก
สองสี่หกแปด
ฮะ
แต้มเหรียญห้าบาท
เต็มเหรียญห้า
นับสิบต้องเอาเหรียญห้าสองเหรียญลูกเป็นสิบบาทนะลูก
นี่หนูได้
ถ้าพี่ตังสิบบาทก็เหรียญละสิบนะลูกสิบเหรียญก็หนึ่งร้อยบาทนะ
สิบ
เออแต้มนับถูกเลยค่ะนับแบบนั้นค่ะลูก
ยี่สิ บ
สิบยี่สิบ
สามสิบ
สิบยี่สิบ
สี่สิบ
สามสิบ
โห วันนี้เราจะได้กี่ร้อยเนี่ย
สี่สิบห้าสิบ
เหรียญเยอะมากเลย
น่าจะได้เป็นหมื่นอะ
ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบ
หกสิบ
เจ็ดสิบ
โอเค เดี๋ยวเราไปรับเหรียญกันต่อนะ
แปดสิบ
แล้วช่วงบ่ายเราจะไปทำบุญกันนะครับ
เก้าสิบ
โอเค บ๊ายบาย ไปนับเหรียญต่อกันนะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสิบ
หมูตัง
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ฝากคลิปหน่อยครับ
ฝากคลิปก็คือแย่งรีโมทกันดูดิแทงมือหนู
ไม่ฝากคลิปให้คนติดตามไงลูก
ฝากคลิปให้คนติดตามด้วยนะครับ
อันนี้เป็น
ถ้าเก็บออมเอาไว้นะครับ เราก็
เจ็ดสิบ
ถ้าจะอยากเอาไปหยอดเหรียญนะครับ ก็เอาไปหยอดเลยนะครับ ถ้าใครมีเหรียญเยอะ แบ่งสตังค์ก็ได้นะที่วัดคงค่ะ
แปดสิบ
มันมีให้ปล่อยปลาดุกยักษ์ด้วยนะ
อืม เดี๋ยววันนี้เราไปปล่อยปลากันด้วย
ปล่อยปลาดุกยักษ์ครั้งที่แล้วปลาดุกอ่ะ มันนอนกิ้งอยู่ตรงไม้อ่ะ หัวเราะคึกคักเลยหนึ่งร้อยสิบ
โอเค บ๊ายบาย
หนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบ
หมูแตมบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
หนึ่งร้อยสี่สิบ
เห็นหน้าด้วยขอเห็นหน้าแตมด้วย
บ๊ายบาย
หนึ่ง.